สวัสดีครับ ผมนายจำนัด ชูแสง อยู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ที่ 6 ตำบลเกาะใหญ่ครับ เป็นประธานกลุ่มประมงชุมชนบ้านแหลมหาด ไปป่าอนุรักษ์ชายฝั่งกันครับ นี่ได้ลงหาปลาในเล แล้วก็หากุ้ง ลอยคัดกุ้ง ลอยคัดกุ้ง 13 เซน ติดกล้ามเขียว ซึ่งเอามาขาย ถ้าว่าเป็นกุ้งไข่ ก็เอามาให้เขาเพาะฟัก ไม่ได้เอาไปบริโภค ทุกคนที่ลงทำการประมง ได้เอากุ้งไข่นี้มาให้ทางฟาร์มกุ้งเขาเพาะฟักออกไปแล้วก็ได้ปล่อยให้เขาหากินกันต่อไป
มีสมาชิกกี่คน
มีสมาชิกอยู่ 30 คน
30 คนที่เป็นชาวประมงพื้นบ้าน
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะจับสัตว์โดยวิธีจับกุ้งจับปลาโดยวิธีไหนบ้างครับ
วิธีแห
วิธีเหวี่ยงแหนะ
เหวี่ยงแห
เหวี่ยงแห
เหวี่ยงแหแบบว่าทอดทุ่นนั่นครับ
ทอดทุ่น ทอดทุ่นก็คือเป็นแม่กุ้งเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่เมื่อเจอกุ้งไข่เนี่ยจะไม่นำไปบริโภค
ไม่ครับ เอามาให้เขาฟัก
เอามาให้ทางธนาคารกุ้ง
ฟัก
ฟักเพื่อเอาไข่นั้นมาขยายพันธุ์ต่อไป
ครับ
และเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับกลุ่มด้วยใช่ไหมครับ เป็นการสร้างจิตสำนึก
นั่นแหละ
กิจกรรมอื่นๆ แต่ละวันเนี่ย ส่วนใหญ่นี่จะลงหาปลากันตั้งแต่กี่โมง
ต้องไปแรกตี 4
ไปตี 4
ตี 4
มีเรือไปกันเนี่ย เรือทั้งหมดเนี่ยที่จอดกันอยู่เนี่ยนะ เรือก็จะ
ครับ
จะ
เรือของหมู่ 6 ประมาณ 80 ลำครับ
80 ลำ นี่คือในกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ 80 ลำ
อันนั้นทางหมู่ 6 ครับ
ทางหมู่ 6 คือทางกลุ่มเลย
แต่ในกลุ่มนี้สมาชิก 30 คนเนี่ย มีเรือทุกลำ
มีเรือทุกลำ และก็มีอาชีพที่ใกล้เคียงกันเหมือนกัน
ครับ เหมือนกัน
เหมือนกัน แต่ก็คือพยายามรวมกลุ่ม ที่รวมกลุ่มเพื่อต้องการให้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันในการทำงาน ให้มันมี เขาเรียกว่ามีกฎเกณฑ์ขึ้น
ครับ และกาไม่ล้ำในเขตหวงห้ามครับ
ครับ
เขตหวงห้าม อันนั้น 250 เมตร
250 เมตรจากตลิ่ง
ครับ
ออกไปเราจะไม่จับ
ครับ
ไม่จับปลาทุกชนิด
ทุกชนิด
แต่แล้วเป็นการสร้างกติการวมกัน
นั่นแหละ
เป็นการประชุมกันอยู่บ่อยๆ ไหมครับ
ชุมบ่อยครับ
ประชุมกลุ่มกันอยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะก็เรียกว่าทำความเข้าใจร่วมกัน ในเมื่อเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะนำมาคุยกันที่กลุ่ม
ครับ
แล้วการทางกลุ่มตอนนี้ต้องการอะไรจากการช่วยเหลือของงบประมาณไหมครับ
ต้องการว่าเดี๋ยวทำเป็น ซื้อทุ่นไข่ปลานี่ครับ ถ้าได้ว่าประมาณซื้อทุ่นไข่ปลาวางกันตลอดแนว ประมาณ 2 กิโลนะครับ
ทุ่นไข่ปลา ทุ่นไข่ปลาหมายถึงว่าสร้างอาณาเขต
สร้างอาณาเขตแบบว่าคนนอกมันเขาก็ไม่รู้ว่าเราปักแป๊บ PVC แล้ว แต่ว่าเขายังไม่รู้
ถึงต้องการทุน
ครับ
ทุนนี้เนี่ยถ้าเราใช้งบซื้อเนี่ย มันก็ใช้เงินมาก
ครับ
ใช้เงินมากก็เลยต้องการที่จะขอเงินจาก งบ ของบ
ครับ
ของบมาเพื่อต้องการหนึ่งซื้อทุ่น ซื้ออะไรอีกครับนอกจากทุ่นแล้ว
จะแบบว่านักศึกษามาดูงาน ถึงอีทำกิจกรรมไปปักซังปลา หาปลาวางไข่
ครับ
ถึงมาไม่มีเสื้อชูชีพ ถึงลงไปอันตราย เพราะว่าความลึกของน้ำมัน 1 ถึง 2-3 เมตร
คือจุดประสงค์ของกลุ่มก็คือหนึ่งต้องการซื้อทุ่นแสดงอาณาเขตบริเวณ
ครับ
สองต้องการซื้อเสื้อชูชีพไว้สำหรับกลุ่มประมงด้วย และก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนักศึกษาที่จะเข้ามาทำกิจกรรมในชุมชน
ครับ
เป็นการเรียนรู้ด้วยกันนั่นเองนะเพื่อให้นักศึกษาได้มีเสื้อชูชีพใส่
ครับ
และก็เพื่อความปลอดภัยในการท่องเที่ยวทางทะเลนั่นเองนะแต่ว่าเสื้อชูชีพที่ต้องการขอนี่ประมาณสักกี่ตัวได้ครับ
ครับ ต้องประมาณ 40-50 ตัวเนี่ยครับ
40-50 ตัวได้นะ ถึงนอกจากทุ่นเสื้อชูชีพแล้วมีอะไรอีกทางกลุ่มที่ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับ
การนี้ว่าให้กลุ่มประมงเนี่ยไปช่วยหาทางปาล์มมาปัก แล้วก็เอาเบี้ยซื้อน้ำมันนะครับ
โอ้ เป็นการ คือก็เรียกว่าช่วยร่วมแรงกันอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายก็ได้เงินส่วนนี้
ครับ ครับ
มาใช้จ่ายในกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมให้มันเกิดประโยชน์กับส่วนรวมมากที่สุด
ครับ อันนี้ได้ทำรังปลาให้ปลามันได้มาแอบ ถ้าเราไม่ทำรังกับปลามันออกไปนอก อยู่นอกหมด มันไม่ได้ไข่
เรื่องของเงินงบประมาณที่ได้มาที่ต้องการที่จะไปใช้จ่ายในส่วนอื่นมีอะไรอีกไหม
ก็ถ้าว่ามีกันได้ไปช่วยเหลือกลุ่มประมงเนี่ย ถ้าว่าอันก็ได้ยืมไปซื้ออวนซื้อกัดก้อนไปนั่น
ไปซื้อเครื่องมือแล้วก็
ไปเจอแล้วก็เอาทุนมาคืน
เป็นการตั้งกองทุนเล็กๆ
ครับ
เพื่อให้ได้กู้ยืมไปซื้อ ก็เรียกว่าเป็น
ซื้ออวนซื้อกัดอะไร
นั่นคือความประสงค์ของการของบประมาณในโครงการนี้นะครับ เพื่อไม่ได้ว่าเพื่อใครแต่ว่าเพื่อส่วนรวมของกลุ่ม
ไม่ ครับ
แล้วก็เป็นการนำกลุ่มประมงให้อยู่ในทิศทางที่ไปในทิศทางเดียวกัน และก็ให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
แบบว่าถ้าว่า ช่วยเหลือตรงนี้ก็มันไม่ ถ้าได้งบตรงนี้มาก็ เอามาดูแลก็ ถ้าได้มาได้ดูแลไปก่อนถ้าได้ผลก็ คอยเพิ่มต่อไปกิจ
หลวงพ่อเดิมคู่บ้าน ดอกบัวบานทั่วถิ่น ทารารินทั่วเมือง สมเด็จเจ้าลือเลื่อง เมืองสะตอพันธุ์ดี